ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่แปดนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เก้านะครับเนาะก็มีแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับมาฝากนะครับวันนี้นะครับเป็นเลขไม่น่าลงทุนนะครับไม่น่าลงทุนนะครับ อ่าไม่ใช่เลขที่ลงทุนเด้อพี่น้อง เลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ สิบชุดนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี มารับชมกันได้เลยนะครับเนาะเพราะว่า วันนี้เดี๋ยวเอาเลขที่ไม่น่าลงทุนมาลงก่อนนะครับเนาะแล้วก็เลขที่จะลงทุนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเนาะ วันนี้ก็วันที่แปดแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นะครับ วันนี้ที่ลาวพัฒนาเก้านะครับ ออกวันที่เก้าเนาะ เลข ไม่ น่า ลงทุน นะครับ มีตัวไหนบ้างนะเนาะ มาฝาก เอฟ ซี เด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับ สอง ศูนย์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง หกหก เจ็ดห้า ห้าเจ็ด แล้วก็ เก้าสาม สามเก้า สี่แปดนะครับก็แปดสี่ นะครับ นี่ครับ ผมลืมเอาปากกาแดงมาเนาะอ่ะนี่แหละ เลขไม่น่าลงทุนนะครับวันที่เก้ากันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคู่นะครับเนาะ สิบคู่ สิบคู่ เลขไม่น่าลงทุนเด้อนะครับ เอฟ ซี นะอย่าเอาไปลงทุน นะครับ นะเลขที่ไม่น่าลงทุน บนนะลืมเขียนว่าบนเด้อละบัดนี้ นี่ ไม่น่าลงทุนบนนะครับ วันนี้ก็มาลงให้นะครับเนาะมาลงให้ เอฟ ซี ทุกคนนะ ออกไปตัดซื้อนะครับนะแนวทางรัฐบาลลาวนะครับเนาะลาวพัฒนานะครับวันพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับรู้ผลนะครับเนาะเลขไม่น่าลงทุนจะมาหรือไม่มานะครับเนาะ นะนี่เป็นคือเลขไม่น่าลงทุนเด้อนะครับ เอฟ ซี อ่ามีสิบคู่นะครับสิบคู่นะ ก็ให้ เอฟ ซี ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับนะมีเข้ามีหลุด นะ ก็ให้พิจารณานะครับอย่าง ท่วนทีนะครับเนาะนะอย่าเพิ่งลงทุนนะครับเนาะ เลขทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทาง นี่ก็คือแนวทางนะครับนะเลขไม่น่าลงทุนบนนะครับเนาะลาวพัฒนา วันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันจันทร์นะครับก็คือวันพรุ่งนี้เด้อนะครับวันนี้ลงวันที่แปดนะครับ นะสิบคู่นี้คือไม่ต้องลงทุนนะครับเนาะ สิบคู่อันตราย นะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะวันนี้ ก็เอามาฝากนะครับจากช่องจำนองพาม่วนเด้อนะครับจำนองพาม่วน จำนองพาม่วนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับจำนองพาม่วน นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก เก้าเด้อเบอร์โทรนะครับ ครับมื้อนี้ไม่ได้เอาปากกา นะสีแดงมานะครับเนาะนี่ครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับแคปไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับนอกเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ อ่า ก็ให้ เอฟ ซี นะครับอ่าจง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ มีสองศูนย์ศูนย์สอง นะครับหนึ่งหนึ่งหกหก เจ็ดห้าห้าเจ็ด เก้าสามสามเก้า สี่แปดแปดสี่นะครับเนาะ ห้ามซื้อนะครับเลขห้ามซื้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เนาะวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ไปเสี่ยงกันนะครับห้ามซื้อนะครับนี่ครับ สิบคู่นี้เนี่ยสิบคู่นี้ห้ามซื้อเป็นเด็ดขาดนะครับเนาะ เพราะว่ามันไม่มานะครับมามาแล้วนี่ต้องประมาณสองเดือนแล้วนะครับเนาะ นะสองเดือนนี้ยังไม่ทันออกเลยนะครับเนาะยังดับอยู่นะครับเนาะ ยังดับอยู่นะครับหก สองเดือนนะครับเนาะสองเดือนนี้ยังดับอยู่นะครับเนาะ เท่าละเลขบนอย่างเดียวเด้อนะครับบนอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเนาะ นะที่ แอดได้เขียนไว้นี้คือสองศูนย์ศูนย์สองนี่กลับไว้แล้วนะครับหนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดห้าห้าเจ็ด เก้าสามสามเก้าสี่แปดแปดสี่นะ นะครับนี่คือเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ นะอย่าลืมคำว่าไม่น่าลงทุนเด้อนะครับ เอ ซี นะก็ฝากช่องจำนองพาม่วนนะไว้น้ำแน่นะครับช่องน้องใหม่นะครับเนาะ ช่องน้องใหม่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ขออภัย นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ใช้ วิจารณญาณนะครับเนาะวิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะ นะ สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับมีหลุดแล้วก็เข้าได้หลุดได้นะครับเนาะ ก็พิจารณานะครับเนาะอย่างท่องแท้ก่อนนะครับยังค่อยเอาไปตัดซื้อนะครับเนาะถ้าใครชอบนะครับก็เอาไปซื้อได้เลยนะครับเนาะเนี่ยเรียกดีว่าสองศูนย์ศูนย์สอง เก้าสามสามเก้าสี่แปดแปดสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกหกนะครับ นะใครว่ามันจะออกนะครับตรงก็เลขฟัน ก็เอาไปจัดซื้อได้เลยนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ อ่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเอา เลขไม่น่าลงทุนมาฝากนะครับแค่สิบคู่นะครับเนาะก็ถือว่าลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับอ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับเนาะเลขที่น่าลงทุนนะครับเนาะ เลขที่เราจะเล่นนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับเนาะฝากไว้ด้วยช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆ นะครับตลอดไปนะครับเนาะสวัสดีครับผม